สวัสดีครับ พบกับ ช่องแห่งการเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อกับครูอุดรสอนOnline กันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับ คุณครูทุกท่านนะครับ และก็ผู้ที่มีความสนใจนะครับในการสร้าง สื่อ การสอนนะครับเอาไว้สำหรับใช้ในการสอน วันนี้นะครับ ผมมีวิธีการ สร้าง QR Code นะครับ QR Code ที่เราสร้างงาน แล้วก็เอางาน เอาเอกสาร เอาวิดีโอ เอาคลิปนะครับ ไป ไว้ใน Google Drive นะครับ ใน Drive ของเรานะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้ผู้ ชมนะครับ หรือผู้ที่ จะ เป็น เชื่อม เอกสารนะครับ ให้ได้ เข้าไปดูก็สามารถที่จะสแกน QR Code เข้าไปได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเปิดไปที่ Google นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Drive นะครับ เข้าบัญชี Google ของเรานะครับ เข้าไปที่ Drive จากนั้นนะครับ เรามี งานที่เอามาไว้ใน Drive นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ผมได้ สร้างโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ ชื่อว่าการพัฒนางาน พี เอ นะครับ ครูอุดรยอดมงคลอย่างนี้นะครับ สมมติเราจะเอา QR Code นะครับใน Drive ของเราเนี่ยนะครับ สมมติเราจะเอาเราก็คลิกเข้ามานะครับ เข้ามา เรา จะเอา QR Code ใน เอาคลิปการสอนอย่างนี้ครับ คลิปการสอนนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เรามี มีงานที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ สมมติเราจะเอาคลิปการสอนตัวนี้ครับ เราก็ คลิกขวานะครับ มาที่แชร์ มาที่แชร์นะครับ จากนั้นครับ เรามาเลือกตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยนะครับ ทุกคนที่มีลิงก์ จากนั้นก็ มาคัดลอกลิงก์ครับ คัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วครับ เรามาเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า คิว อาร์ คิว อาร์ อะไรก็ได้นะครับ QR Code นี่ครับ QR Code แล้วก็ Enter ต่อไป มาที่ QR Code ตรงนี้ครับ Generator สร้าง QR Code ของคุณได้ฟรีครับ คลิก เมื่อเข้ามาแล้วครับ คลิกวางครับ วาง QR Code ครับ ก็จะมี QR Code ให้เราเลือกนะครับ เลือกแบบนี้แบบไม่มีตัวเลข หรือแบบนี้ครับ สแกน สแกนมี หรือแบบนี้ก็ได้นะครับ สแกนมีตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่จะเลือกนะครับ สมมติเอาตัวแรกครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด เจ พี จี ดาวน์โหลด เจ พี จี นะครับ เราก็ รอ สักครู่นะครับ นี่ครับ เซฟไว้ตรงนี้นะครับ เราจะขึ้นชื่อว่าเฟรม ดาวน์โหลดเป็นครั้งที่สามแล้วครับ เฟรมวงเล็บสามครับ นี่เราก็จะได้ QR Code ของเราตรงนี้นะครับ เวลาใช้ครับ เวลาใช้ เราก็สามารถที่จะเอาไปวางไว้ในเอกสาร นะครับ ในเอกสารของเรา อย่างเช่น เราไปสร้าง แผ่นพับไว้นะครับ สมมุตินะครับ ใน Canva ผมเคยสร้างแผ่นพับ แผ่นพับ สมมุติ สร้างในในแผ่นพับตัวนี้ครับ แล้วเราจะเอา QR Code มาวางลงครับ วางลงยังไงนะครับ เราก็ สมมุติเราสร้างแผ่นพับเสร็จเรียบร้อยแล้วจะ QR Code วางครับ เราก็มาที่ Upload Upload ไปหาเฟรมนี่ครับ เฟรม เฟรมสามเนี่ยนะครับ เราก็คลิกแล้วก็ Open เข้ามา สักครู่นะครับ เข้ามาแล้วเราก็ คลิกหรือลากมาเลยก็ได้นะครับ สมมติว่าคลิกครับนี่ QR Code เข้ามาแล้วครับ ครับเราจะวางไว้ตรงไหนวางไว้ข้างหน้าปกก็ได้ นะครับสมมติว่าวาง ข้างหน้าปกครับ ได้ QR Code เรียบร้อย ย่อลงอีกก็ได้นิดนึง จากนั้นครับเราก็ พิมพ์ข้อความสักหน่อยครับ เมื่อสักครู่เราได้ QR Code จากคลิปการสอนเราก็พิมพ์ว่า คลิปการสอนนะครับ เปลี่ยนรูป แบบฟอนต์สักนิดนึง นี้ก็ได้แล้วก็ย่อลงครับ เพื่อ จะมาวางนะครับ เอามาวางด้านล่าง ตรงนี้ครับ และเวลาใช้งานนะครับ เวลาใช้งาน ก็สามารถสแกน QR Code ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเข้าไป ยัง ไดรฟ์นะครับที่เราเก็บ ไว้นะครับ โอเคนะครับนี่คือวิธีการ สแกนนะครับวิธีสร้าง QR Code เพื่อเอาไว้ เก็บ งานนะครับเพื่อที่จะเผยแพร่ ผลงานทั้งที่เป็น คลิปวิดีโอหรือเป็นเอกสารก็สามารถ เผยแพร่ผ่าน QR Code นี้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องครูอุดรสอนOnline ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ